นี่ครับผมใส่อักขระไปกดอักขระตัวแรกครับผม กดอักขระต่อไปครับผมกดกดไปรัวๆแบบนี้เลยนะครับผมให้มันขึ้นแสงนะครับนี่ครบแล้วอะไรเกิดขึ้นเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประตูเคลื่อนแผ่นดินสะเทือนทุกคน นี่เลยครับผมเบ็ดวายุนะครับเบ็ด Tempest Rod นะครับอ่าเดี๋ยวไปดูวิธีการตามหากันครับผม เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่โก้นะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับยังไม่กดติดตามฝากน้องๆช่วยกดติดตามช่องพี่โก้ใหม่ด้วยนะครับผมและใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมอ่าโอเคงั้นพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมอ่าวิธีการนะครับให้เราเดินมาตามสะพานที่อยู่ใต้เกาะแอตแลนติสนะครับผมมานะตอนนี้นะครับจากนั้นนะครับให้เราไปที่โดมตรงนี้นะครับผมอ่ามันจะมีตัววิญญาณแล้วก็มีโดมทางเข้าอยู่เป็นรูปโดมตรงนี้นะครับซึ่งจะมีอักขระโบราณนะครับอยู่หน้านี้นะครับชื่อว่าซันเก้นนะครับผมอ่าซันเก้นเตรียวนะครับผมหรือว่าบททดสอบของซันเก้นนั่นเองนะครับวิธีการคือเราต้องว่ายน้ำลงไปในบ่อด้านล่างตรงนี้นะครับซึ่งเราต้องใช้ตีนเป็ดแล้วก็ อุปกรณ์ดำน้ำขั้นสูงนะครับกระโดดลงไปเลยนะครับเมื่อตอนที่เราดำลงไปนะครับให้เราสังเกตปะการังดีๆเนี่ยครับผมก็ ให้เราสังเกตปะการังสีชมพูนะครับไปตามปะการังสีชมพูเลยนะครับถ้ามีปะการังสีชมพูตรงไหนก็เราไปทางนั้นเลยนะครับผมอ่า หักเลี้ยวขวานะครับไปหาปะการังสีชมพูเรื่อยๆเลยรูปร่างอาจจะแตกต่างกันแต่ว่าให้เราหาสีชมพูนะครับเป็นหลักก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวลองดูทางด้านขวามือดูครับมีไหมนี่นะครับมีอยู่นะฮะโอเคจากนั้นนะครับเมื่อเรามาถึงตรงนี้มันจะมีประตูประตูอยู่ซึ่งเป็นประตูอักขระโบราณนะครับซึ่งเราต้องใส่อักขระโบราณให้ตรงกับด้านบนตอนที่เราเข้ามานะครับซึ่งของแต่ละคนเนี่ยเรียงตัวไม่เหมือนกันนะครับของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันอย่าลืมนะครับตอนที่เข้ามาเป็นยังไงเราก็ใส่เรียงตามนั้นเลยนะครับแล้วเราก็ว่ายน้ำไปใกล้ๆนะครับผมแล้วเราก็กดอักขระโบราณได้เลยนะครับผมมา โอเคครับกดอักขระโบราณไปครับผม โอเค มาครับต่อไปนะฮะตรงนี้ครับ กดอักขระโบราณไปครับ โอเคเหลือแค่สองอันนะเดี๋ยวนะพี่โก้ขอนึกก่อนเนี่ย <laughs> จำไม่ค่อยได้โอเค ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้อีกอันหนึ่ง โอเคเรียบร้อยแล้วครับผมจากนั้นนะครับผมให้เรารีบว่ายน้ำกลับไปเลยนะครับอย่าพึ่งตุยนะฮะโอเค ไปครับเรื่อยๆเลยครับผมเรื่อยๆเลย อ่าไปครับ อ่าไปครับ ไปครับ อ่า ไปครับ ขึ้นไปด้านบน คราวนี้นะครับผมก็กลับไปตามสีชมพูเหมือนเดิมนะครับ ไปเลยครับอ่าจากนั้นขึ้นผิวน้ำไปเลยนะครับผม อ่าหลังจากที่เราขึ้นผิวน้ำมานะครับให้เรากลับไปที่ด้านหน้านะครับอ่าด้านหน้าที่โดมนะไม่ใช่ประตูนะครับซึ่งเป็นที่แบบใส่อักขระโบราณนะครับผมอ่าข้างคบเพลิงตรงนี้นะ โอเคเมื่อมาถึงแล้วนะครับผมให้เราเอียงหน้าจอขึ้นไปด้านบนนะครับผมมุมมองก็มองจากด้านบนมันจะง่ายสุดนะครับเพื่อเรากดไม่ผิดพลาดนะครับถ้าเรากดผิดพลาดนี่คือเราจบเลยนะครับผมเนี่ยนะฮะอ่านะฮะประมาณนี้เลยนะครับเอียงจอนะครับอ่ะแล้วกดตามที่เราใส่เมื่อกี้เลยนะครับให้ตรงกันเลย กดเรียงเลยของพี่ก็เรียงมาตามนี้นะครับ <coughs> เราก็ทำการกดเรียงเลย เปิดหมดนี่โอ้โหสั่นสะเทือนแล้วนะครับผม The Sunken Depth Door Open แล้วครับผมจังหวะนี้ อืมนั่นไง ไปครับ อ่า คราวนี้เรากระโดดข้ามบ่อมาเลยนะมันมีทางกระโดดอยู่นะครับแล้วก็เข้าไปเลยนะครับเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับก็สามารถซื้อเบ็ดใหม่ได้ตรงนี้เลยนะครับอ่า เป็น Tempest Rod นะครับหรือว่าเบ็ดพายุนั่นเองนี่เป็นไงราคาเท่าไหร่ หนึ่งจุดแปด ล้าน โอ้โห โคตรตึงแต่ละอันเนี่ยบอกเลยโอเค หนึ่งจุดแปด ล้านนะครับผมโอเคไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเรากดไปเลยดีกว่านะครับผมจัดไปครับผม อ่า คุณสมบัตินะครับก็มีตามนี้เลยนะความเร็วในการล่อนะครับผมสิบห้าโชคเจ็ดสิบควบคุม อ๋อควบคุมจะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะเดี๋ยวลองดูตกจริงดีกว่านะครับผมว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับผมสำหรับเจ้าตัวเบ็ดตัวนี้นะครับอ่าอันนี้นะครับ อ่าเรากดไปหุ้ยโอ้โหโคตรเท่ทุกคน เท่จริงนะอันนี้โอ้โหมันเหมือนแบบเป็นแบบแหลมๆอ่ะคล้ายๆแบบ มีดอ่ะเออประมาณนั้นเลยนะครับอืม โคตรเท่ว่ะทุกคน เดี๋ยวลองตกจริงดูนะครับว่าในสระนี้มีอะไรให้ตกบ้างให้เคลียร์บ้างโอเคมาครับ <coughs> รอบนี้มา เขย่าเลยครับผม เอ้ยเขย่านานไปหน่อยนะผมว่า สู้ของซุดไม่ได้นะครับผมอันนี้รู้สึก น่าจะเขย่านานเราเราต้องเอาไปใส่บัฟนะครับผมอันไหนที่แบบ จริงๆเบ็ดมันก็ดีทุกอันอุ้ยโอ้โหปลาอะไรมาวะเนี่ย อ๋อปลาคล้ายๆปลาด้านบนอยู่นะครับอ๋ออย่างนี้นี่เองก็คือปลาเหล่านี้ก็คือปลาที่อยู่ด้านล่างนั่นเองแล้วมันขึ้นไปบนผิวด้านบนอะไรประมาณนี้น่าจะตามเนื้อเรื่องในเกมน่าจะประมาณนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราดูว่าคล้ายปลาด้านบนอีกหรือเปล่าเราลองตกดูเรื่อยๆนะครับ ในแอตแลนติสอันนี้นะครับมา โอเคดึงมาหน่อยใกล้ๆหน่อยนะจะได้ดูนะครับชัดๆว่าเป็นยังไงนะฮะ โอเค ได้ไหม เปิดครับ เปิดครับผม อ่า นั่นไง อย่างที่พี่โก้เดาเลยนะครับ ปลาคล้ายๆกับปลาในพายุด้านบนนะครับ คล้ายๆในปลาน้ำวนนะในนี้นะครับ อ่า เพราะว่าตัวเบ็ดเนี่ยเป็นเบ็ดพายุเนี่ยครับผมอันนี้ เอ้า แล้วเดี๋ยวนะ ไปที่วงล้อยังไง <laughs> โอเค เดี๋ยวต้องไปทางด้านนี้นะ โอเค ล้อมรอบไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทายผลตรงนี้นะ นี่ที่นาฬิกาหรือว่าวงล้อเนี่ย โอเคครับ วงล้อบอกว่าอะไร God of Music อ่า แสดงว่าเป็นรูปอันนี้แน่เลย คล้ายๆกีตาร์ เครื่องดนตรีนะครับ เครื่องสายนะ โอเค เดี๋ยวเราหมุนเข็มนาฬิกานะครับผม ไปทางด้านนี้เลยนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าเปิดได้หรือเปล่า อันนี้ผมว่าวงล้ออันนี้นะครับผม น่าจะเป็นการปลดปล่อยนะครับ เอ่อ น่าจะเป็นการปลดปล่อยสัตว์ในตำนานนะครับ ก็คือคลาเคนนั่นเอง โอเค อันนี้ จากนั้นเราก็กดยืนยันนะครับ อ่า เพื่อที่เราจะปลดล็อกคาเคนให้ออกมา จะได้ตกนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอดู quest ถัดไปต่อนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามพี่โก้ฝากกดติดตามด้วยเลยนะครับ เพราะว่าพี่โก้ทำครบหมดจบทุก quest แน่นอนนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม